ครับนะครับก็ เราก็มาดูวิธีกันเลยนะครับ ก็คือจริงๆ แล้วผมจะส่งเป็นลิงก์ไปให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ ผมพิมพ์เอาน่าจะดีกว่านะครับ ก็ www นะครับ อ้อมนะครับ .com นะครับอ้อม elmer.com นะครับ แล้วก็ slash นะครับ vp-admin เดี๋ยวผมส่งเป็นลิงก์ไปให้นะครับ อันนี้ผมแค่ทำให้ดู นะครับผมก็จะมาที่หน้านี้นะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นของพี่แจ็คนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ อีกอันนึงก็จะเป็นของอังนะครับผมแล้วก็ password นะครับ เงื่อนไขนะครับก็คือของพี่แจ็คแล้วก็ของคุณอังนะครับ ก็จะเหมือนกันก็คือว่า จะเป็นนักเขียนนะครับของเว็บไซต์นะครับผมซึ่งพอเราเข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ นี่ก็จะเป็นระบบหลังบ้าน ซึ่งทุกอย่างที่พิมพ์ไปอะครับจะไม่ได้ไปขึ้นในหน้าเพจ นะครับ หน้าเพจคืออันนี้ นะครับเท่าที่หน้าเว็บไซต์นะครับ สบายใจได้ เพราะว่า นี่ครับ นี่คือหน้าเว็บไซต์นะครับผมทุกอย่างที่พิมพ์นะครับ คือว่าต้องรอให้แอดมิน approve นะครับ ฉะนั้นในฐานะนักเขียนนะครับ ก็เขียนไปได้เลยครับนะครับ แล้วก็ ดูนะครับว่า ตรงนี้นะครับไปตรง new แล้วก็ไปตรง post นะครับ คราวนี้ ถ้าดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งตัวตรวจสอบระบบ SEO แล้ว ตอนนี้มันยังไม่ detect มันยังไม่เจอนะครับผมวิธีการนะครับที่ผมจะ ทำให้ดูนะครับก็คือว่าใส่หัวข้อไปเลยนะครับ ซึ่งเราไปที่เว็บของ เน็ตก่อนก็ได้นะครับ Net Training Center เน็ต มีไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ โอเค ขอโทษนะครับ ศูนย์ฝึกอบรมเน็ต เน็ตนะครับ เสร็จตรงนี้นะครับเราก็ ดูนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นบทความใช่ไหม โอเคไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ พอเราได้บทความมานี้นะครับ ตรงหัวข้อนะครับผมเราก็เอามาใส่ อันนี้ก็คือ keyword สมมุตินะครับ keyword ก็คือเราใช้คำว่าเราจะใช้คำว่าพนักงานขับรถนะครับ สมมุติว่านะครับผมเราก็มาใส่ตรงนี้ปึ๊บแปลว่าในนี้เรามีคำว่าพนักงานขับรถอยู่แล้วนะครับผมยังไม่ detect นะครับปุ๊บ ฉะนั้นเราก็จะเน้นกลุ่มพนักงานขับรถใช่ไหมครับ สมมติบทความนี้นะเราอยากให้ขึ้น SEO คำนี้นะครับ Focus Key Phrase เราก็ใส่เข้าไป นะครับ มันจะมีคะแนน 2 อันนะครับ คะแนน SEO กับคะแนนการอ่านให้มันเรียบง่ายนะครับผมเราก็ลองดู อือฮึ นะครับผมเสร็จนะครับผมก็ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้ เราก็มาดูว่าบทความ need improvement หมายถึงว่ายังไม่ได้ใกล้เคียงกับ ความสามารถจะเข้าใกล้ SEO เลยนะครับผมก็โอเคเราก็ต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็จะ โอ้นี่ถือว่าเป็นบทความที่ดีนะครับ ค่อนข้างยาว นะครับ ผมก็จะลากมาเลย โอเค มันลำบากแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามีการเปลี่ยนแล้ว readability เปลี่ยนเป็น good แปลว่าหน้าจอ อ่านง่าย นะครับผม แล้วก็ ยังไม่หมด ผมก็ยังหาต่อไป นี่นะครับหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ ใส่เข้าไปอีก ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ มันขาดอะไรนะครับ คราวนี้ Meta description SEO Analytics ยังไม่ยิ้มเลยนะครับ ตรงนี้ก็ดูยังเหลืออีก 9 ข้อนะครับ ไม่เข้าเกณฑ์นะครับผม ไม่มีลิงก์ outbound link คือลิงก์ไปข้างนอก โอเค ถ้าอย่างนั้น เราก็ นี่หมายความว่าสิ่งเหล่านี้ครับ เราต้องแทรกใส่เข้าไปให้ได้นะครับผม ก็อาจจะ ถ้าอยากรู้เพิ่มเติม นี่นะครับ ผมก็ใช้เทคนิคนี้ นะครับ นี่คือตอนนี้ มันขึ้นว่า อันแรกที่ไม่ผ่านก็คือว่าไม่มีลิงก์ไปข้างนอกเลยนะครับผม โอเค งั้นเราก็ลองดูนะครับ อาจจะมาแอบแทรกไว้ เวลาแทรกก็แทรกให้มันเนียนๆนะครับผมเป็นศิลปะนะครับ นี่ครับ ที่มา สมมตินะครับ ที่มาปึ๊บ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  นะครับผม save draft ปึ๊บ นะครับ คราวนี้เราก็จะไปดูว่ามันหายไปหรือยัง S โอเค เราค่อยๆใส่ไปแล้วกันนะครับ ถ้าอย่างนั้น as synonym image นะครับวิธีการเซฟรูปนะครับผม อันนี้นะครับก็คือว่าตัวรูปนะครับผม จะต้องแก้ชื่อนะครับ แก้ชื่อไฟล์ให้เป็น keyword SEO ด้วยนะครับ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ image no image appear นะครับ รูปที่จะเอามาอัพนะครับ แก้ชื่อก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอามาใส่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเราก็ค่อยๆแก้ ตอนนี้keyword คือพนักงานขับรถนะครับผม ก็พอเราทำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะค่อยๆเนี้ยตอนเนี้ยมันผ่านแค่ 2 ข้อก็คือ keyphrase slug keyphrase slug ก็คือตรงนี้ ก็คือ subdomain ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราควรจะต้องแก้ให้เป็น keyword นะครับ ขับรถ โอเคปึ๊บนะครับ เราก็มาดูนะครับ เห็นไหมครับว่า นี่ครับ keyword เปลี่ยนเป็น great work แล้ว เห็นไหมครับอย่างเงี้ยครับ มันจะค่อยๆ ไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ พอเกินสัก 10 ข้อครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น good นะครับ เราก็ตรงนี้มันก็จะสังเกตนะครับ SEO Analytics นะครับ ตรงนี้มันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นยิ้มนะครับ เราก็ค่อยๆ ไล่เป็นข้อนะครับ เนื่องจากการเตรียมบทความนะครับมันอาจจะยากผมอธิบายเลยเนาะ คือตอนนี้ยังเหลืออีก9ข้อที่ยังแก้ไม่ได้นะครับผมก็คือเอาบ่าอันนี้คือทำลิงก์ออกไปข้างนอกนะครับผม image เหมือนกับที่ผมบอกว่าก่อนจะเอารูปมาอัพนะครับ ตอนมันอยู่ในคอมให้เปลี่ยนชื่อเป็นให้ตรงกับ keyword ก่อนนะครับ internal link นะครับ ก็คือว่าอันนี้อาจจะลิงก์ อันนี้อาจจะทำอันเนี้ยเป็นบทความที่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็คือว่าจริง ๆ แล้วลิงก์ที่อยู่ในเว็บอะครับ ให้ลิงก์ไปหน้าภายในเว็บนะครับ ก็ควรจะเอาลิงก์ที่มันเป็นเนื้อหาที่อยู่ในเว็บ Elmer หรือเว็บของเน็ตนะครับ ให้ลิงก์กันภายในเว็บ เพราะว่าเราจะต้องเอาบทความนี้ส่งไปให้คุณอิดในการทำฉะนั้นให้คิดเสมอว่าเว็บไซต์ที่ต้องลิงก์ข้างในครับ เป็นเนื้อหาของเว็บไซต์ของ Elmer หรือของเน็ตนะครับผม ฉะนั้นถัดมานะครับ Keyword Introduction นะครับ ก็คืออะไรที่สามารถเชื่อมกับพนักงานขับรถ เช่น พนักงานขับรถ คนขับรถ อะไรอย่างเงี้ยครับคำที่เชื่อมกับคำหลักได้นะครับ Keyword in synonym in not appear in the first paragraph นะครับอ๋อโอเค อันนี้นะครับก็คือว่าอันเนี้ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ ใช้คำแบบที่ผมบอกว่าคำแทนคำใกล้เคียงนะครับ มันจะจัดแต่ว่าอันเนี้ยเมื่อกี้ผมพูดผิดไป อันนี้ก็คือว่าถ้าเว็บไซต์ที่เป็น WordPress อะครับเขาจะมีpattern ของเขาว่าในโซนนี้นะครับต้องเป็นย่อหน้า แต่ตอนนี้เรากำลังเอาบทความทั้งหมดนะครับ ส่งกลับไปให้ทางพี่อิดนะครับ ฉะนั้นเราอาจจะแบ่งวรรคไว้เองว่า เราต้องการให้ในย่อหน้าแรกนะครับ ตรงนี้ มีคำว่าพนักงานขับรถอยู่ตรงนี้นะครับผมนะครับ ซึ่ง paragraph ตรงนี้เราต้องแก้ อันเนี้ยผมคงไม่ต้องทำให้ดูนะ เพราะว่าเราส่งให้คุณอิดแต่ว่าถ้าเป็นของ WordPress นะครับ มันสามารถจับได้เลยว่า heading 1โอเค ตรงเนี้ยก็จะตรงตาม introduction นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้ใช้บริการอยู่แล้ว เพราะว่าเราเอาบทความส่งไปให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำให้เรานะครับผม แล้วถัดมา เดี๋ยวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผม โอ้ถ้าไม่อัดนี่เซ็งโคตรนะครับผมนี่นะครับ ก็ค่อยๆไล่แก้ไปนะครับ แล้วก็หลักๆแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดคำนะครับ ให้ได้ 98 คำ เมื่อกี้ผมข้ามอะไรไปโทษที Keyword SEO title appear in the new SEO title อันนี้นะครับผม not all word title ก็คืออันบนอันนี้ อาจจะต้องเว้นนะครับผมนะครับ หลักๆแล้วนะครับผมก็ ลองนะครับดู text length นะครับผม text length ต้องใช้ทั้งหมด 300 คำนะครับ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันจะตัดไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็เขียนไปเรื่อยๆนะครับ จนมันครบ 300 นะครับ ก็โดยใช้ไออุปกรณ์ชิ้นนี้แหละครับ ในการที่จะคอยไล่เช็คนะครับผม อะไรที่มันทำแล้วนะครับตอนนี้มันเป็นสีแดงใช่ไหมครับ มันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ SEO title เราทำแล้ว เอาอย่างครับผม Good Research Input Mania ต้องแก้ Key Phrase Length โอเค ความยาวของ keyword นะครับ Previously Key Phrase คำใกล้เคียง คำที่ขยายนะครับคำ keyword นะครับ เราทำไปแล้วเนาะ keyword slug เราก็แก้ไปแล้วนะครับเนี่ยค่อยๆไล่แก้ไปนะครับผมเมื่อกี้เราทำตรงนี้ใช่ไหมตรง introduction meta description length meta description length นะครับ จริงๆแล้วมันจะไปอยู่ตรงหน้านี้นี่ครับนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าของคุณอิดเขาจะทำให้ยังไงนะครับผมจะได้ไม่ต้องพิมพ์เนาะโอเคโอเคปึ๊บนะครับ ผมจะไปเอาอันหนึ่งนะครับพนักงานขับรถจะต้องรู้หน้าที่ อันนี้คือผมลองดูเนาะปึ๊บปึ๊บนะครับ เพื่อให้มันมาขึ้นตรงนี้นะครับ meta description ใส่ซึบนะตรงนี้จะเปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็มาดูว่ามันโอเคขึ้นหรือยัง meta เห็นไหมตรงนี้เปลี่ยนแล้ว well done เป็น4แล้วเมื่อกี้3ใช่ไหมครับ เป็น4ถูกไหมครับปึ๊บคราวนี้ถัดมา text length ก็คือต้องทำไปเรื่อยๆ SEO Y deep ลึกนะครับ โอเค แล้วเทคนิคนะครับที่ผมจะอยากให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก็คืออยากให้ไปที่ วิกิ เทคนิคที่ผมใช้นะครับก็คือการขยายให้ครบ300นะครับวิกิ นะครับวิกิพีดีสารานุกรมนะครับผมปุ๊บ สมมุตินะพนักงานขับรถนะครับที่ทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาเพราะอยากให้ดูตรงนี้แหละครับ พนักงาน ขับ รถนะครับซึ่ง รถบรรทุกแล้วกัน โอเคครับ โอเคสมมุติก่อนนะครับว่าเราจะขยายความตรงนี้นะครับรถบรรทุกรถดีเซลรางมีคำอะไร keyword โอเคนะครับสมมุติว่าได้แต่พิจารณาคำ เจอไหมไม่เจอนะครับโอเคแต่หลักการที่ผมต้องการจะสื่อก็คือว่าเราลองเอา keyword นะครับมาลองเชื่อมดูว่าวิกิพีเดียมันมีบทความอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะว่า มันยาวมากนะครับซึ่งข้อดีของการที่มันยาวมากก็คือว่ามันทำให้จำนวนคำของเรานะครับมันถึง300ได้เร็ว นะครับ ก๊อปปี้ไปก่อนเนาะอ่าฮะแล้วก็ อาจจะเชื่อมตรงนี้ว่า เกร็ดน่ารู้อะไรเงี้ยนะครับผม เกร็ดน่ารู้นะครับผมเสร็จปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับตอนนี้ SEO เปลี่ยนครับเป็นคำว่าโอเคแล้ว นะครับผมทำให้ดูทีนะถ้าเกิดกดออกอย่างนี้ปุ๊บมันยังไม่ผ่านนะ need improvement นะครับพอกดใส่เข้าไปเพราะมันยาวเห็นไหมขึ้นโอเคจริงๆแล้วนะครับพอมันขึ้นโอเคนะครับ ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์และสามารถ ก๊อปข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เอาส่งไปให้ทางคุณอิดได้เลยเนาะครับผม นะครับรูปปกติก็จะมีกฎนะครับว่ารูปใน1คอลัมน์ไม่ควรเกิน3รูปนะครับตรงนี้เราอย่าลืมแก้นะครับแก้ให้มันเป็น เนี่ยตรงนี้ครับแก้รูปนะครับตั้งชื่อไปตั้งแต่แรกเลยนะครับให้มันเป็นชื่อตรงกับ keyword นะครับซึ่งเห็นไหมตอนนี้ขึ้น SEO โอเค SEO good นะครับผมก็ถ้าจริงๆแล้วถ้าโอเคนะครับก็เอาไปได้เลยครับเพราะว่าเราคงไม่สามารถแก้ให้มันเป็น good ได้เพราะว่ามันมีบางข้อนะครับที่ต้องทำใน เว็บไซต์จริงๆนะครับหมายถึงว่าเราต้องเป็นคนไป edit จริงๆถ้าเกิดเราต้องส่งข้อความไปให้เขาก๊อประวางอะครับมันไม่ค่อยมันจะทำยากนะครับตอนนี้เราก็ได้ตามเกณฑ์มา6ข้อนะครับก็หลักๆแล้วก็จะมีคำตรงนี้นี่ยังไม่ถึง300นะครับดูว่าเขายิ้มหรือยังก็ยังถือว่า โอเคแต่ว่าโดยหลักเกณฑ์แล้วพยายามให้ได้ถึง300คำนะครับนี่282นะครับก็โอเคยังไม่ย่อท้อนะครับขออนุญาตหาต่อ รถบรรทุกเทรลเลอร์ ผมว่าถ้าทำอย่างนี้ถึงแน่นอน ต้องให้ได้ 300 คำเมื่อกี้มัน 282 ถูกต้องไหมครับ ทะลุแน่ครับรอบนี้ โอเค 282 แล้วใช่ไหม ตัวคำนะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทำให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ มาไหม ถึงไหม เห็นไหมครับ ตอนนี้มาขึ้นแล้วเป็น 485 คำนั่นนะครับ ค่อยๆ แก้ไปทีละข้อนะครับ เนี่ยครับผม internal link internal link ที่ในนี้ทำไม่ได้เพราะว่าเว็บตัวอย่างของพี่อ้อม ยังไม่ได้มีบทความอะไรเลยนะครับ มันก็เลยลิงก์ไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอันนั้นเป็นเว็บของ Elmer หรือ Net ก็จะมีเนาะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็ทำนะครับ ถ้าเกิดกด publish นะครับ ก็จะเป็นหรือว่ากดทุกครั้งที่ทำแล้วอยากจะกลับมานั่งแก้สมมติทำแล้วต้องลุกไปงานให้กด save draft นะครับผมนะครับผมแล้วเวลาเข้ามานั่งทำงานนะครับ มันก็จะมีแบบอารมณ์นะครับ ไปที่โพสต์นะครับ แล้วก็ดูแก้ไขนะครับ ก็วิธีตอนกลับมาก็กลับมาตรงนี้ Elmer นะครับผมแล้วก็ดูว่าโพสต์ของเรามีอยู่ 2 โพสต์นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะตรงนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็แก้ไขได้นะครับผมก็ลองดูนะครับ ลองเอาตัวนี้ในการใช้ในการที่จะเขียนบทความนะครับ แล้วก็ถ้าติดตรงไหนนะครับ ก็ถามปอยได้นะครับ ถ้าปอยรู้ปอยจะตอบ ถ้าปอยตอบไม่ได้นะครับ ก็ปอยจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ เพื่อให้แนวทางการทำ SEO นะครับ มันง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็ขอให้ทำกันให้อย่างเบิกบานนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ